สวัสดีค่ะ วันนี้ก็กลับมาพบกับคุณครูใหม่และคุณครูเค้กอีกเช่นเดิมนะคะ ในวิชาคณิตศาสตร์ค่ะ
ค่ะ เราไปดูแบบฝึกหัดหน้า 6 กับหน้า 7 กันเลยนะคะ
เริ่มเลยค่ะ
การหาผลหารโดยใช้ตัวนับนะคะ เขาให้เติมตัวเลขแสดงจำนวน เราไปดูข้อ 1 กันเลยนะคะ 12 หารด้วย 2 เท่ากับเท่าไหร่นะคะ เราก็ มานับจำนวนฝาที่เขาให้มานะคะ ฝาที่ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 มีทั้งหมด 12 ฝานะคะก็คือตัวตั้งนะคะ หารด้วย 2 ก็คือ ตัวนับ 12 อันแบ่งเป็นกลุ่มกลุ่มละ 2 อัน แบ่งเป็นกลุ่มกลุ่มละ 2 อัน หมายถึงว่าเราเนี่ยแบ่งเป็นกลุ่มกลุ่มละ 2 อัน เราสามารถเขียนได้แบบนี้นะคะ คือวง อันนี้คือ 1 กลุ่ม กลุ่มละ 2 อันนะคะ เราก็วงไปเรื่อยๆ กลุ่มที่ 2 กลุ่มที่ 3 กลุ่มที่ 4 กลุ่มที่ 5กลุ่มที่ 6 เพราะฉะนั้น ได้กี่กลุ่มคะ ได้ 6 กลุ่ม 1 2 3 4 5 6 ได้ 6 กลุ่ม เพราะฉะนั้น 12 หารด้วย 2 เท่ากับ 6 นะคะ แล้วก็มีข้อ 2 ข้อ 3 นะคะ นักเรียนลองทำดูนะคะ อย่างเช่นข้อนี้ก็คือแบ่งเป็น กลุ่มละ3อันนะคะ ข้อนี้ก็จะแบ่งเป็นกลุ่มละ 4 อันนะคะ ลองทำดูนะคะ
ค่ะ แล้วสำหรับหน้าที่ 7 นะคะ โจทย์บอกว่าให้นักเรียนเติมตัวเลขแสดงจำนวนนะคะ ข้อที่ 1 โจทย์เขาให้มา 18 หารด้วย 2 เท่ากับเท่าไหร่ เด็กๆลองมาดูไปพร้อมกับครูเค้กนะคะ ดังภาพตัวอย่างที่เขาให้มา จะมีฝาอยู่ทั้งหมด 18 ก็คือจำนวนทั้งหมดนี้นะคะ 18 ก็คือ 18 ฝา ทีนี้โจทย์เขาบอกมาว่าตัวนับ 18 อันเนี่ยแบ่งเป็น 2 กลุ่ม กลุ่มละเท่าๆกันจะได้กี่อัน เขาถามถึงว่าในถ้าเกิดว่าเราแบ่งออกมาเป็นกลุ่มแล้วเนี่ยสมาชิกทั้ง2กลุ่ม2กลุ่มก็คือตัวเนี้ยสมาชิกในเนี้ยจะได้ทั้งหมดกี่อัน เด็กๆลองมาดูนะคะ ตัวอย่างดังภาพ เขาจะมีกลุ่มมาให้เรา2กลุ่มก็เปรียบอย่างเช่นมีจานอยู่2จานให้เด็กๆหยิบฝานั้นน่ะ ใส่จานแต่ละจานโดยใส่ สมาชิกฝาทั้งหมดเนี่ยเท่าๆกัน ฝาที่1ที่เป็นลูกศรสีน้ำเงินนี้นะคะเราหยิบมาใส่ใน จานที่1ส่วนฝาที่2เป็นลูกศรสีแดงเราหยิบมาใส่ฝาที่2จานที่2 ฝาที่ 3 มาใส่จานที่ 1 ฝาที่ 4 มาใส่จานที่ 2 เป็นแบบนี้เราจะทำแบบนี้ไปจนครบทุกฝานะคะ หยิบใส่ให้หมด ดังนั้นหลังจากนั้นเราลองมานับดูว่า ในจานที่เราหยิบใส่เนี่ยมีจำนวนสมาชิกของฝาทั้งหมดกี่อัน เรามานับกันเลยนะคะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 มาดูจานที่ 2 นะคะว่าจะได้เท่ากันหรือเปล่า 1 2 3 4 5 6 7 8 9เราแบ่งออกได้เท่าๆกันตามโจทย์ที่เขาต้องการนะคะ ฉะนั้นจะแบ่งได้กลุ่มละ 9 อัน ดังนั้น 18 หารด้วย 2 จะได้เท่ากับ 9 ค่ะ ครูเค้กจะมีข้อที่ 2 และข้อที่ 3 เพื่อให้เด็กๆได้ทดลองทำกันเองนะคะ โดยดูตัวอย่างที่คุณครูเค้กยกตัวอย่างไปนะคะ ข้อที่ 2 ก็จะเป็น 20 หารด้วย 4 เท่ากับเท่าไหร่ ให้เด็กๆหยิบฝาที่มีอยู่นี้นะคะจำนวน 20 ฝา โยงเป็นลูกศร โดยนักเรียนโยงเป็นลูกศรทำให้เข้ามาอยู่ในกลุ่มจานแบบนี้นะคะครูเค้กจะยกตัวอย่าง แบบนี้นะคะ เด็กๆจะหยิบแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ ให้เด็กๆใช้ไม้บรรทัดนะคะ เพื่อความสวยงาม เนี่ยครูเค้กหยิบมาแล้ว4ฝา ฝาที่ 5 เด็กๆก็จะต้องย้อนเข้ามาในจานที่ 1 ลองทำกันดูนะคะ